สามปีหลังจากเกิดสงครามเอเลี่ยน อู้ดีเพื่อน เออหวัดดี หวัดดีเพื่อน เงี้ยหวัดดี ตอนนี้ พวกมนุษย์ต่างดาวแอปเปิลก็เริ่มเป็นเพื่อนกับมนุษย์ในเกมเมลอนพีเกลแล้ว ยินดีด้วย ไอ้พวกโง่ ไม่ทราบว่านายจะชอบคาสโลบ้างไหมคาสโลเหรอ ไม่ใช่ แคสโลเหรอ ใช่ เฮ้ยนั่นตัวอะไรข้างหลังนายน่ะแอปเปิล ข้างหลังไหน อ่ะคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอ้ไม่นะ แกมายุ่งผิดคนเราจะเอาเอเลี่ยนนะไม่ใช่ เจ้าซอมบี้น่าเกลียด แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เออเออเออ เออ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  เราเกือบไม่รอดแล้ว ใช่ไหม เกือบโดนกัดฉีกชากกระชาก ตบลุยกระชุยแฉกไปแล้วไง ก็ได้ ตัดมาที่สองคู่หูในตำนาน อืม สวัสดี สวัสดีสิเว็บบอย ใช่ คราวนี้ก็เรียกชื่อฉันถูกสักทีนะ อ๋อ เมื่อสามปีที่แล้วฉันจำชื่อนายเทปไม่ได้นี่ เออ ช่างมันเถอะ อย่างน้อยโลกเราก็สงบสุข มีมนุษย์ชาวต่างดาวแอปเปิลมาหาพวกเราด้วย เยี่ยม ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อน อืมมันเกิดอะไรขึ้นกันไม่รู้ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ย พวกเรามีเรื่องอยากให้ช่วย โอ้ มีอะไรเหรอ ใช่ มีอะไร มีเชื้อไวรัสซอมบี้ตัวนี้ที่เขาเรียกว่าซอมบี้ไวรัสคามิคอลกาด เอ่อนายรู้ไหมว่ากำลังพูดอยู่กับใครอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ มันก็คือเชื้อไวรัสซอมบี้ชนิดใหม่นั่นแหละ เชื่อฉัน เมื่อก่อนเมื่อถึงแม้ว่าเมื่อก่อนพวกเราอาจจะเคยทำสงครามกัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เออก็ได้ แล้วเจ้านั่นมาอยู่ไหน ฉันฆ่าทิ้งไปแล้ว แต่ตอนนี้เชื้อไวรัสมันเริ่มแพร่ระบาดขึ้น แล้วไหนอะ ข้างหลังพวกเราไง ไหน แกผิดคลาดแล้ว แกรู้ไหมว่าตัวเองกำลังอยู่กับใครเจ้าพวกไวรัสซอมบี้นางโง่โซซัวซัวซัวลูกซองศักดิ์สิทธิ์เอาลูกซองศักดิ์สิทธิ์ไปพวกบ้า เฮ้ย นั่นมันใครน่ะ อาจจะติดเชื้อไวรัสแล้วก็ได้ บอกมาเจ้ามนุษย์ข้าวโพดแกเป็นใคร บอกมารู้ว่าแกติดเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยฮะ ฉันไม่ได้ติด ฉันแค่แค่นี้มาจากไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลย มากับพวกเราก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าแกไม่ใช่ซอมบี้ โอ้ก็ได้ก็ได้ โอเคตอนนี้พวกเราถึงไหนแล้วแอปเปิล ตอนนี้ก็เดี๋ยวก่อน อืม ใกล้ถึงคลังอาวุธและ อีกประมาณสามสิบเมตรได้อะ สามสิบเมตรเหรอสามสิบเมตรนายคิดว่าฉันลงได้เหรอฮะโอ้โอ้ย เฮ้ยก็ได้ก็ได้ เดินไปพวกเรา โอ้ไม่นะ ฉันจัดการเอง โอ้โอ้โอ้หัวกูเว้ยนะ โทษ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  อ้า แตกตายไปสิเจ้าบ้าเอ้ย อ้า แตก เออแล้วใครมันเป็นแพร่เชื้อน่ะ ก็ทอนไง เสียงใคร ไม่ได้เจอกันนานเลยนะสิบเอ็ดวัน เฮ้ยแกเป็นใคร แกยังจำเจ้ามนุษย์ แกยังจำเจ้าบอสแอปเปิลที่แกเคยฆ่าไปเมื่อสมัย ที่แล้วไม่ล่ะ ถามจริงแกยังรอดอีกเลยตอนเนี้ยแกไม่เหลืออะไรแล้วเฮ้อเฮ้อแกมันก็แค่ เอส ซี พี หนึ่งหกศูนย์ งงๆไม่ใช่ เอส ซี พี หกหนึ่งศูนย์ อ๋อใช่ แต่ตอนนี้แก ไม่ใช่ตำนานอีกแล้วแกไม่ใช่แค่คนกระจอก อืม ใครพูดอย่างนั้นกัน เพื่อนจัดการเลยเฮ้ยเจ้ามนุษย์ข้าวโพดแกนี่มันไม่รู้สักแล้วว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้อยู่ เฮ้ยกระจอก ใช้ได้นี่แก ไอ้ทำอะไร ฝีมือไม่เก่งเหมือนสมัยก่อนแล้วนี่เฮ้ย ยอมแพ้ซะเถอะ แกไม่มีวันชนะฉันดูอย่างเพื่อนจะสิ สิบเอ็ดวายแกนี่มันเป็นคนที่ น่ายอมรับจริงๆแต่ตอนนี้แกต้องไม่เหลืออะไรแม้แต่เศษซากในตัวของแก อย่างน้อย ฉันก็ยังมีระเบิดติดตัวอยู่แล้วฟ้า อะไรนะ เมื่อไม่เห็นจะมีระเบิดเลยฮะแกมันหลอกโง่ดีนี่ อ๋องั้นเหรอ อ๋อเชิดกระสุนมันหมดอะไรตัวนี้หมดได้ทันใจมาก เออยอมแพ้ซะเถอะแกไม่มีอะไร ตาย เสียงอะไร หุบปาก คิดว่านี่เป็นแรงเฮือกสุดท้ายแล้วกัน ถามจริง ใช่ ออกไป